Hợp การที่ผ่านมาบอกแล้วว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ของการรีบาวและแล้วทองคําก็รีบาวตามสั่งคาดว่าทองคํานั้นสัปดาห์หน้าอย่าลืมกลับไปพิจว่าสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นสัปดาห์แห่งการรีบาวของทองคํานั่นเองหรือสัปดาห์ของการขึ้นนั่นเองครับและสัปดาห์ผ่านมานั้นทองคําอยู่เท่าเรนหกหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทบอกว่าสัปดาห์หน้านั้นจะไปหกหมื่นสามพันห้าร้อยก็มาตามสั่งมันม่นมั่นมั่นอะไรขนาดนี้ครับ ขอย้ำว่าสัปดาห์หน้านะอาจจะเห็นทั้งเรนถึง63,500บาทโดยประมาณนะผมาทำสัปดาห์หน้าจะทำโอทำาฮรีบ้์ใหม่ได้อีกไหมหรือสัปดาห์หน้านะั้นจุกงงแบบแรงๆ <Wow. S 2> กระชากไส้คลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชุดใหญ่เห็นไส์ดูโตนั่นเองครับใครอยากรวยขั้นเทพต้องดูแต่ใครไม่อยากรวยมีไบเอสปิดไปเลยครับ กับช่วงบ o สแคทถึงไรไปเทปเชิก่นครับครับทุกเจ้าเชิญก่อนฮะประจำวันเสาร์ที่15เดือนพฤศจิก,กายนแล้วนะฮะกับช่วงบ o สแคทถึงไรไปเทปเชิก่นครับ คุณทองคำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางทีมเราบอกจำได้ว่าสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นสัปดาห์ของการรีบเบาได้แล,แล้วฮะก็รีบเปาตามสั่งรีบเปาก็แบบรุนแรงเหลือเกินฮนะรีบเปาจนใจแทบขาดเลยครับและแล้วนะทองคำนั้นก็ได้ปิดจบเมื่อคืนนะตามคาดการณ์ของทางทีมเราเช่นเดียวกันฮนะอยู่ทะเรน4 8 5เหรียญต่อรอยออนบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าเกิดทองคำ ขึ้นไปถึงบริเวณนสาทางทีมเราจะเปิดขายและแล้วก็ได้ขายเรียบร้อยครับ man, man, man แมนแมนแมนเหลือเกินครับและตอนนี้นะฮะทองคาในสัปดาห์นั้นดูเหมือนว่าฮะตอนนี้นั้นได้ชนลิ่มด้านบนของทางทีมเราตัดกับเส้นแนวต้านสีขาวของทางทีมเราเป็นที่เรียบร้อยฮนะทองคําสัปดาห์หน้านั้นจะไปทิศทางไหนจะ ทำออทํำไฮเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหมหรือว่าการขึ้นมุ่อสัมผัานั้นเป็นการขึ้นหลอกแค่การรีบเาวาสั้นๆเป้าในการลงนั้นยังมีไกลคลิปนี้ใครอยากรวยผมขอย้ําว่าต้องฟังนะครับสัญญาทองคําตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันศุกร์ที่14พฤศจิญญกายนจากแรงเทขายในตลาด หลังเจ้าหน้าที่เฟดส,ส่งสัญญาณคุมเข้มนโยบายการเงินทำให้ความหวังเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาเลือนรางลงนักวิเคราะห์ระบุว่านะคะความเป็นไปได้ที่ลดลงที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาส่งผลกดดันตลาดทองคําขณะที่ตลาดทุ้นทั่วโลกต่างร่วงลงตามแรงเทขายที่ถูกกระตุ้นจากสัญญ,ญาณการคุมเข้มของนโยบายเฟดเชฟฟีส่สมิธประธานเฟดสาขาเกนซัตซิตี้ระบุในวันศุกร์ว่า ความกังวลของเขาเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่ร้อนแรงเกินไปนั้นมากกว่าผลกระทบจากภาษีนำเข้าพร้อมส่งสัญญาณว่าเขาอาจคัดค้านอีกครั้งในการประชุมเฟดในเดือนธันวาคมหากกรรมาการเฟดเลือกที่จะปรับรดดัตรดอกเบี้ยระยะสัน้นโดยเขาเป็นหนึ่งในกรรมาการสองคนที่คัดค้านในการประชุมเดือนตุลาคมซึ่งเฟดมีมติลดดอกเบี้ยลง0.25เปอร์เซ็ต์ ตลาดน,นะคะคาดการโอกาสลดอัตราดอกเบีย้ย0.25%ในเดือนหน้าอยู่ที่46%ลดจากระดับ50%เมื่อต้นสัปดาห์จากข้อมูลเฟดบอสของ CME Group กับูบอสแดที่ไร้ใบเชิดพิ หลัตอนนี้ครับเรากันสัดีครับรายสัปดาห์ครับภาพนี้เนี่ยแม้ขอย้ำว่าทางทีมเราฮะทำมาลิ่มขึ้นมาอย่างสวยงามเหลือเกินครับเป็นลิ่มสีเหลืองและลิ่มสีฟ้านะฮะทองคำนะฮะเมื่อสัมผัสมานั้นได้ชนลิ่มด้านบนเส้นเหลวทางทีมเ,เราตะกับเส้นขาวพอดีเป๊ะชนทะเลนี่น4 2สี2ะฮะตอนแรกะฮะคิดว่าจะเป็นสัญญาณขึ้นแบบจริงๆนะ,ะสุดท้ายท้ายสุดสุดทองรองทุดทองคำนะ,ะก็สับขาหลอกฮะปิดเป็นไส้ยาวแบบนี้ไม่สวยเลยครับขออนุว่าไม่สวยละและปิด จบแถวเมื่อคืนสุขุมวมนนั้นอยู่แถวเรน4085ตามคาดการของทางทีมเราพอดีเป๊ะว่าถ้าเกิดปิดแถว4085แนวนี้ทองคําสัปดาห์หน้านั้นมีโอกาสลงต่อค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยครับคาดว่าทองคำานะสัปดาห์หน้านั้นนะฮะน่าจะอาจมีแรงรีบาวสักเล็กน้อยฮะ และสัปดาห์หน้านั้นสามารถนะครับปิดจบนะฮะอยู่เทเรนเส้นสีแดงของทางทีมเราเทเรนสามพันเก้เหรียญต่อทรอยออนแต่มีแต่ฮะว่าทองคํานั้นต้องหลุดเส้นฟ้าก่อนฮะเส้นฟ้าแนวนี้จะอยู่เทเรนสามพันเก้าร้อยเก้าสิเหรียญฮะขอย้ําว่าเส้นฟ้าอยู่เทเรนสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณฮะถ้าเกิดหลุดสามเก้าเก้าสินะฮะจะลงถึงบริเวณสามพันเก้าร้อยเหรียญเส้นแดงแนวนี้เลยครับเมื่อเราบรัสไออสไซน์อกบอกว่า ตอนนี้นั้นได้ชนเส้นจุดศูนย์พอดีเป๊ะแนวนี้เนี่ยเหมาะมากๆแล้วครับเหมาะสัปดาห์หน้าถ้าเกิดรีบาวเนี่ทางทีมเราจะเปิดขายหนึ่งรอบครับขอย้ำเลยฮะถ้าเกิดสัปดาห์หน้ารีบาวเนี่ทางทีมเราก็จะเปิดขายอีกหนึ่งรอบฮะเพราะอะไรฮะเพราะ SI นั้นดูเหมือนว่าจะอ่อนแรงนะฮะไม่มีสัญญาณยืนเหนือจุดศูนย์ได้นะคาดว่าทองคำนั้นถ้าเกิดรีบาวไม่ผ่านฮะแถวบริเวณ4,100ันสิบเหรียญต่อทอออนถ้าเกิดไม่ผ่านนะทองคำนั้นก็จะลงแบบแรงๆและอาจจะลงแบบกระชากไส้มาแถวบริเวณสามพ 9เรียนต่อทรอยออนแนวนี้นั่นเองครับและตอนนี้ครับเรากั็ไี้ชมกับรายสัปดาห์ภาพที่2นะภาพนี้เนี่ยหมาช่างสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานั้นได้ทํานายใจทักพิดิกฟอแคสต์ล่วงหน้าว่าทองคำนั้นสัปดาห์หน้านะ,ะถ้าเกิดรีเปาไม่ผ่านทะเวน4,100กว่าเยนต่อทรอยอนนนะฮะทองคำนั้นก็จะลงต่อน,นั่นเองครับคือไม่ผ่าน 4, ทถวเรน4,110เหรียญต่อทอนะทองคำต้องลงต่อน,นั่นเองครับเป้าแรกในการลงทดสอบนั้นจะอยู่แถวเรน3,900บาทเป็นทองไทยนั้นจะอยู่ทะวเรน60,000บาทท้วนโดยประมาณครับต้องดูค่าเงินบาทณวันนั้นด้วยนะฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าการาฟทองคำรายสัปดาห์นั้นดูว่าจะเสียทรงแล้วนะครับเมื่อสภาพมันมานั้นปิดเป็นไส้ยาวขนาดนี้เนี่ยคนข้างจะมีแรงเทขายคนข้างจะเยอะมากๆกันเลยครับคาดว่าเป้าสัปดาห์หน้านั้น60,000บาทเนี่ยเป็นไปได้แบบสบายๆมากๆเลยครับ แต่นะครับมีแต่นะครับเป้าไกลๆนนฮะจะอยู่ทะเวณ ,3719 เหรียญโบอนอโตริออนซึ่งเป็นแนวรับเส้นเหลือทางทีมเราพอดีเป๊ะตามวงกลมสีฟ้าและเมื่อติฟูขึ้นไปนะฟิโบ100ด้านบนและจุดต่ำสุดด้านล่างเป็นศูนย์นะเป้าที่ได้นั้นจะอยู่ทะเวณ38.2ทะเวณ3719เหรียญโตเกอยอโตรออนว้าวเป็นทองไทยนั้นจะอยู่ทะเวณ57 0 0 0 พันบาทโดยประมาณฮะขอย้ําว่าเป้าแนวนี้สามเจ็ดหนึ่งเก้าจะเป็นแนวทสุดท้ายของทางทีมเราสุดท้ายท้ายสุดแนวนี้เลยฮะห้าเจ็ดหนึ่งเก้ามาเมื่อไหร่ทางทีมเราจะซื้อแบบเต็มม็กกันเลยครับอยู่แถวเรนทองไทยนะห้าหมื่นเจ็ดพันบาทท้ว่วแต่ต้องดูค่าขึ้นบาทณนะวันนั้นด้วยนะขอย้ําเลยฮะว่าแนวนี้เนี่ยคุณทองคาเนี่ยถ้าลงมาสามเจ็ดหนึ่งเก้าห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะฮะทางทีมเราจะซื้อแบบเต็มม็กขอฝันทองครับ okay. แล้ตอนนี้ครับเรากำลังทำยู่ครับรบรายเดย์ครับภาพนี้เนี่ยค่อนขใครจะสําคัญเหลือเกินต้องจดจํากันไว้ให้ดีนะภาพนี้เนี่ยสำคัญมากเลยครับทองคําฮะ เมื่อไรก็แต่ครับทางทีมเราขีดเส้นเหลือขึ้นไปนะฮะเมื่อไร่็แต่ทองคํานั้นหลุดแนวรับเส้นเหลือ,องทางทีมเราคือหลุดหลุดแนวรับนะฮะที่เป็นทั้งเทียนอยู่ด้วยกันถึง5้ทั้งเทียนและไม่สามารถยืนเหนือขึ้นไปได้และหลุดลงมานั้นทองคํานั้นก็มีโอกาสราปรับฐานและไซด์เวอย่างเช่นโมสัพเปอร์บานมันเห็นไหมฮะว่าเส้นเหลืองนั้นได้หลุดมาแล้วะฮะและลงมาถึงเส้นเขาพอดีเป๊ะตามช่วงขดผงแข็ง,งนะดูแถบรวน4,39พเหรียญต่อทรอนและดิบาวขึ้นไปปิดจบกับกราฟรายสัปดาห์พอดีเป๊ะะะเลยคคาาดว่ทงนะ ที่ชน4 2 5 2ไม่ผ่านเส้นฟ้าเนี่ยเพราะเป็นแนวต้านสำคัญของกราฟรายเดยนั่นเองฮะับคาดว่านะฮะวันจันทร์การเปิดตลาดมานั้นหน้าที่จะลงมาทดสอบแถวบริเวณสี่ศอีกหนึ่งรอบนะและอาจจะเรีงรีบาวล่ขึ้นไปได้บ้างเล็กน้อยนะอาจจะรีบาวล่ไปถึงแถวบริเวณ4 0 8 8เหรียญต่อทรอยออน9กเหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณฮะและและถ้าไม่ผ่านนะทองคำก็จะลงต่อมาถึงแถวบริเวณ3,900เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้นั่นเองครับขอย้ำว่าสัปดาห์หน้านั้นนะฮะทองคำเนี่ยน่าจะลงถึงแถวบริเวณ3,000 900เหรียญต่อทรอยออนนั่นเองครับและถ้าเกิดหลุดสามเก้ารเหรีรยญต่อทรอยออนนั้นทองคำนะฮะก็จะลงต่อนะฮะจะลงต่อไปถึงะเวนสามพันเจ็ดร้อยสิบเก้าเหรียญต่อทรอยออนซึ่งเป้าเด็กกาฟรายสัปดาห์แต่ทางตัวคาดว่านะฮะสามเจ็ดหนึ่งเก้าน่าจะมาอีกสัปดาห์หน้านู้นนั่นเองครับโอเคมาตอนนี้ครับ ดเกิดขึ้นกับรายเดย์ภาพที่2ภาพนี้ฮะแม้เหลือเชื่อเลยครับว่าทองคํานั้นสาม,มารถรีบาวถึงเป้าสูงสุดเมื่อสำหรับผ่านมานั้นถึงเทรนยี่สามจุดหกฟิโบนะฮะแนวนี้เลยฮะฟิโบยี่สามจุดหกฮะเป็นเป้าสุดท้ายของการรีบาวพอดีเป๊ะเลยฮะเพราะทางทีมเรานั้นได้วัดเป้าสูงสุดของกราฟทองคําในกราฟรายเดย์แถวบริเวณนะครับ4,305เหร,รียญต่อโถยออนเนี่ยเป็น1 เป็นศูนย์ะและหนึ่งร้อยเนี่ยก็อยู่ 3, เทวบรเสามพันเก้าร้อยสิบเก้าเหรียญต่อโตร,ริออนโดยประมาณฮะและการิบาวครั้งนี้เนี่ยถึงเป้าสูงสุดแถวบริเวณฟิโบย3.6สามจุดหกฮะอยู่แถวบริเวณสี่พันสองร้อยสิบเหรียญต่อโตร,ริออนและแล้วก็ไม่ผ่าน,นะคาดว่าทองคำนะเป้าไกลๆในกราฟรายเดย์นั้นสามารถลงได้ถึงทะวบรนเวสาม 1 6 5ห้เหรียญต่อทรอยออนเป็นทองไทยนั้นจะแตะถึงทะเวน56,00 0บาทกันเลยทีเดียวคาดว่าแนวนี้เนี่ยจะเป็นเป้าสุดท้ายของคุณทองคำในการลงปรับฐานรอบนี้นะขอย,ย้ำว่าจะเป็นเป้าสุดท้ายของการลงปรับฐานในของทำรอบนี้อยู่ทเทวเดน3 6 5ถึง3 7มเรตกทอออนแนวนี้คาดว่าทองคำนั้นชนแนวนี้ทองคำหน้าที่จะมีเด้งขึ้นมาแบบกลับกายเป็นขาขึ้นต่อได้นั่นเองครับโอเครอท่า <Okay. S 1> นี้ครับ ผมรบกับไร่สิวชวงภาพไล่ครับภาพนี้เนี่ยสวยงามสุดยอดเลยเกินครับทางทีมเราคาดการลุวงหน้าแล้วว่าทองคำนั้นจะลงแรงแรงฮะสังเกตรีว่าตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มเมือม่อคือสุปาหนั้นมานั้นนะฮะทองคำนั้นได้หลุดเส้นเหลืองของทางทีมเราเป็นที่เรียบร้อยไม่ไหลือแต่ครับหลุดเส้นเหลืองนั้นทองคำก็จะลงแรงแรงเห็นไหมว่าทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นเหลืองเนี่ยเป็นแนวสุดท้ายของทองคำในไรสชั่วโมงสุดท้ายเมื่อหลุดครับก็หลุดแบบยยาวนะฮะหลุดลงถึงแนวในสุดท้ายของทางทีมเราเช่นเด เป็นแนวแลอก้ายของคุณทองค,คำในราย4ชั่วโมงนะฮะแต่คิดว่านะวันธนาคารเปิดตลาดมานั้นทองคำนะมีโอกาสฮะที่จะขึ้นมาทดสอบทำการรีบาวนะยู่ทันเวนซี4 4 0นะเพื่อจบแพทเทิร์นเฮลโชเดอร์นั่นเองฮะค,คาดว่าทองคำนั้นได้สร้างไหลซ้ายแล้วก็ หัวนะฮะน่าจะสร้างไหลควายรอบทะเรน4140คาดว่า4140นั้นนี่มาทางทีมเรานั้นจะเปิดขายแบบเต็มแม็กนะฮะเพราะว่าเมื่อขี้เส้นสีส้มลงมาแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยก็ได้สร้างแนวต้านขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดชน410เมื่อผ่านเมื่อไหร่ก็ทองคำนั้นก็จะลงแรงๆเป้าในการลงใกล้ๆจะอยู่ทะเรน4031เป้าแรกนะฮะและ,ะสุดท้ายในการทำไรนั้นจะอยู่ทะเรน3,900เหรียญต่อโทอยออนโดยประมาณแนวนี้เลยครับโปรดดูไอ้สนั้นบอกว่าตอนนี้นั้น คนที่จะอ่อนแรงฮะเข้าสู่โหมดของสัญญาณแบริด์มอนตัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแม็กดีเช่นเดียวกันครับเส้นวลายนั้นได้อยู่ที่สแกนไปเรียบร้อยคาดว่าทองคำนั้นน่าที่จะรีบาวและลงปรับฐานต่อนั่นเองเป้าแรกอยู่แทเรน4031เป้า2จะอยู่แทเรน3910เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับโอเคมาต้นนี้ครับเรากระนั้นเลยครับรายสี่ภาพที่2ครับภาพนี้เนี่ยแม้สวยงามครับทางทีมเรานั้นได้ตีฟิลชีนะฮะเป้าใกล้ๆรายสีชั่วโมงนั้นโดยใช้หนึ่ง ศูนย์นะอยู่แถวบริเวณ4,363เหรียญต่อทรยออนและ100นั้นเป็นยอดผลขังฮะที่ปิดจบเมื่อวันสุกันปลม่ผ่านนะฮะอยู่แถวบริเวณ4,260เหรียญต่อทรยออนเป้าที่ได้นะฮะจะอยู่แถวฟิโบน18ครับเป็นภาพกราฟไหลสีวงเป้าสั้นๆนะจะอยู่ทะริเวณ4,160เหรียญตัวทรยออนคาดว่าทองคำนะถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะฮะดีบาวทําไหลขวาไม่ผ่านนะขอย้ํานะดีบาวทําไหลขวาไม่ผ่านนะอยู่แถวบริเวณ4,140เหรียญถึง14,150เหรียญต่อทรยออนแนวนี้ไม่ผ่านทองคํา ต้องลงต่อแบบยาวๆนะฮะเป้าแรกนั้นจะอยู่ที่บริเวณ4026นะและเป้าสุดท้ายจะอยู่ถึงเบริเวณ3,000ต่อเทอยออนเป็นทองไทยนั้นสัปดาห์หน้านะน่าจะเห็นฮะ58,500บาททางที่เรคาดการว่าสัปดาห์หน้านั้นอาจจะเห็น เป้าต่ําสุดของไทยนั้นจะอยู่ทเวีห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะฮะเามื่อเราดูแม็กดีไซน์นั้นหมู่บาลทุกสองพีเซนต์นะฮะบอกบอกว่าอ่อนแรงนะฮะเป็นสัญญาณของสัญญาณแบลนด์หรือต่มเป็นที่เรียบร้อยตามตำราฝรั่งเรียบร้อยแล้วครับโองนั้นนั้นอย่าที่จะกรับที่อยู่กับผมและทีมงานเทพจิกรนะฮะอย่ารีรอครับออกจากคอมฟอร์ตโซนนะฮะโทรมาสำรองจองที่นั่งกันได้เลยข้าวซอยกรุงเทพนะฮะเบอร์โทรฮะศูนย์สองสองแปดเจ็ด หนึ่เจแล้วก็สมหรเขตภาคใต้นะโทรครับเร1 9 9งนึ่งเก้าเกานใดนั้นอยากจะดูทองเป็นว่าทองเนี่ยตอนนี้หลุดแนวรับแล้วต้องขายตอนนี้ชนแนวรับแล้วนะฮะและสามารถที่จะรีบเปลากับกลายเป็นขาขึ้นดูยังไงนะฮะแล้วถ้ารู้ว่าการหาเงินในอากาศได้มันฟินแบบไหนครับอย่าลืมโทรมากันได้เลยขอย้ำว่าฟรีนะฮะถ้าใน,ใ,นในั้นชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์ กดแชร์หุณตท้าพิชทงานเราด้วยนะฮะผมโชคดีบุญเทพศิกรสวัสดีครับขอบคุณครับ